สวัสดีครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องเนาะหลังจากที่คุณตาแน็กเพิ่นไป ถ่ายทำรายการเพิ่นออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ ถึงคิวเฮาต้องมาออกกำลังกายบ้างได้บัดนี้ ออกกำลังกายไปไหนย่างครับพี่น้องย่างอยู่ไสบัดนี้ ย่างอยู่สะพานกลางหนองหารนี่แหละนะครับอืม เมื่อวานผัดย่างซ่าแน่จักหน่อยนะครับ ป้าได้ยินเสียงเพลงมาจากทางหมู่บ้านทางในได้พี่น้อง สงสัยยันมีงานจักอย่างเนาะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สิมาเดินออกกำลังกายจัก น้อยจักหน่อยนะครับ อืม ก็สิเบิ่งนกหนูอุดรเสียงนกเสียงกา นะครับเบิ่งธรรมชาติเบิ่งบัวเบิ่ง สิ่งต่างๆนะครับ ป่ายันมีงานบุญอยู่ครับจ้า เบิ่งนกนางแอ่นครับพี่น้อง ปานคนอ้วนนี่เห็นนกบ่ได้ได้นะครับ มันก็เป็น สิ่งที่ให้เรา มีความสบายสบายอกสบายใจนะเบิ่งดอกไม้สิ่งสวยงามต่างๆแล้วก็เบิ่งธรรมชาติ นะครับนกหนูอุดรเนาะ ครับเดินออกกำลังกายไปพร้อมแต่ว่าฝนก็สิไปปล่อยก็อย่ามันฝนนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติยามฝนเนาะ ยามฝน ฝนก็บอกว่า ฝนตกบ่ย่านนะย่านแต่บ่ตก นะครับอันนี้เป็น คำขวัญของ ชาวนาพี่น้องไทยเฮานะครับ ป้าเสียงตามสายเขาเสียงชัดขนาดครับ มาฮอดพี่ยังได้ยินได้ ฟังฟังฟัง ป้าเสียงตามสายพี่น้อง นะครับ เสียงดังฟังชัด ครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ครับป้าบัวดอกนี่พี่น้อง ขออนุญาตถ่าย ฟับ ป้าเสียงนก นู่นนู่นนู่นเห็นบอกพี่น้องห้องดังแก๊ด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  แก๊ด โอ้ย เบิ่งนู้นพอ มองเห็นอยู่บ่ มัน มันสิอยู่ใน ป่าบัวเลย อืมหากินอยู่ในป่าบัวครับพี่น้อง เฮ้อตัวนี้เอ้ย เอาเอาเอาเห็นอยู่บ่ครับ ไปพูดนะเอ้ย บินข้ามหัวไปปุ๊บปั๊บนะครับ โอ้ดอกบัวดอกนี่ ฮ่าโธ่ นะครับโอ้ บัวดอกนี้คืองามแท้ครับ เป็นซ้อตุ่มๆขึ้นนี่ อืมเบิ่งนู้นี่ เบิ่งนู้ดอกนี่ แป๊บ โอ้สะเทือนปุ๊บเลยเนาะ กดแหงโพดครับกดแหงโพด โอ้มื้อนี้มาเดินออกกำลังกาย ได้ยินเสียง ผู้ละ ประชาสัมพันธ์บันดอนเชียงบานนะครับบันดอนใหญ่ว่า มาจากในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง ฝูงนก ที่บิน เล่นตาม นี่ครับอืม พูดนะเห็นบ่ เสียงนกได้พี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงนกครับ อืมเขาบอกว่า เวลาถ่ายคลิปวิดีโอนี่ เอ่อถ้ามีไมค์นะครับมันสิเสียงชัดเจน เนาะเอ่อ ถ้ามีไมค์ ส่องตรงนู้นพี่น้องน้ำใสๆ เห็นป่าอยู่บ่นะครับ เป้าบัวแดงครับพี่น้องเบิ่งนู้นผู้ จุ่มจี้จุ่มจูมขึ้นอยู่พุ่นนะปลากอเดียวได้นะ เอ้ยพี่ลึกแล้ว กอเดียวครับบัวกอเดียว เสียงเขียดห้องจัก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 นี่เนี่ย เป็นเสียงธรรมชาติของหนองหารเด้อนี่เด้อ เฮ้ย มันห้องอยู่ในป่าบัว โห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 ฝูงปลาครับ อืม อุ้ย มันยังอันนี้ โหปลาเขาไทยครับปลาเขาไทยมันตายมันตาย มันตาย <coughs> โอ้ เสียงนกเสียงหนู เออเสียงหนูบ่มี <laughs> มันอยู่เทิงน้ำ ป้าพี่น้องเบิ่งเนาะฟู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  เรือชาวประมงเพิ่นมาจากไอ้นั่นนะ เห็นบ่เออเพิ่นมาจากหาป่าใส่มองแล้วไปพุ่นนะ อืม แสดงว่าแถวนี้ก็สิเป็นเป็นทางเรือไปเป็นทางเรือ เบิ่งเนาะเห็นแต่หัวลิบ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 พี่น้องไง อ่า เป็นชาวประมงได้ มาใส่มองหากินพุ่นนะ เอ้ย เรือก็งามขนาดครับเป็นสีลายก้าน สีขาว ครับ แถวนี้เป็นอุทยานบัวครับ เป็นป่าเนาะเฮ้ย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  พี่น้องเห็น เห็นบอกพี่น้อง เห็นนกเป็ดพี่น้องเห็นนกเป็ด นกเป็ดนกเป็ดนกเป็ดเข้าไปเบิ่งไกลๆเข้าไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง นี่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  มันสิตื่นเฮาอยู่บ่ล่ะ มันตื่นเฮาแล้วมันหนีไปทางอื่นไหนหมุดน้ำเด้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  เด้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 พี่น้องเห็นบ่ เข้าไปใกล้หลายมันสิตื่นครับนกเป็ด เห็นบ่พี่น้องอยู่แถวๆ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่อยู่แถวนั้นแหละมันหาแล้ว บ่เห็นซ้ำครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ เอาสำหรับ มาออกกำลังกายมาเบิ่งนกบินกับรังนะครับ เห็นบ่ผู้ผู้ไกลๆผู้นะครับ สี่ห้าตัว ไปไป นี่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 ไป บ่แม่นตูมือนั้นบ่อันนี้ฮะ นี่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  ครับ บิน นกนางแอ่นนะครับนกนางแอ่นบินสวยงามนะครับ อิสระของมันนั่นแหละ ไปเราก็สิได้เดินทาง โอ้ เสียงนกที่อยู่ในป่าครับใน ในป่านี่แหละ อืม โอ้ฝูงปลาซิวได้หัน อืมฝูงปลาซิวครับพี่น้อง มันมาเล่นน้ำไหลนี่นะฝูงปลาซิว แถวนี้เด้มีอยู่บ่นี่ น้ำก็ใสครับน้ำใสอยู่ ไหลมาจากห้วยพู้นแหละนะครับ ป้า นี่นกกระจอก ป้าทุ โอ้ มาฮอดแล้วบินแตกขั้วออกครับ ย่านกล้องป่านคนอ้วนมา <coughs> มื้อนี้ฝน ก็อยากมีลงเม็ดจักหน่อยเนาะคนก็สิบ่หลายปานใด ก็ย่านฝนมันตกห่ำครับย่านฝนตกห่ำ มาเบิ่งบัวธรรมชาติพุ่นนะ อันนี้บัวที่ขึ้นตามธรรมชาติครับสวยงามนะครับบัวหลวง ครับครับครับ มาออกกำลังกายมื้อนี้นะครับ ก็บ่มีหยังคือเก่านะครับมาเบิ่ง พาท่านผู้ชมมา เดินออกกำลังกายชมธรรมชาติเนาะ นก นกเป็ดน้ำไหน ก็บ่หลายปานใดดอกมัน นะครับมันซีรีส์อยู่ตามแถวนี้แหละ นะครับมาเดินออกกำลังกายแล้วก็เบิ่ง ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติเห็นไหมนี่ เห็นไหม นกนางแอ่น มันก็สิบินร่อน นะ ว่าโอ้ยนกอยู่ไสก็มีเพิ่นว่า อืม มีแต่ว่านกอันนี้มันเป็นนกอยู่ในหนองหารเด้ นะครับเป็นนกอยู่ในหนองหาร มันอิสระเสรีของมัน นะครับ บิน นั่นเห็นบ่ มันบิน ถ่ายทันอยู่บ่ล่ะ พุ่นน่ะมันเซินอยู่ หาเบิ่งนู้มีบ่ นก โอ้โห โห ตัวนี้ เจิดเข้ามาใกล้ๆเลยครับ อืมเอาลบมาใหม่ดูฮะ โอ้ไป ลิฟ ไปลิฟไปรับ เฮ้ย ป่าป่าป่าพี่น้อง ป่าหรือนกเป็ด พอได้เหงื่อครับออกเดิน มาออกกำลังกายพอได้เหงื่อเนาะอ่า เบิ่งตื่นเต้นกับการชมธรรมชาติเบิ่งดอกบัวเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ดอกนี่ เอาถ่ายไปให้ท่านผู้ชม เบิ่ง แป๊บ นะ สวยครับดอกบัวสวย ดอกบัวสวยงาม โอ้ พุ่นนะดอกนั้น ครับ ขึ้นอยู่แต่ กลาง โอ้นี่มุมนี้มุมนี้ครับมุมนี้ เออมีความสวยงามนะจักถ่ายไปหรือยังมุมนี้ น่าจะถ่ายไปแล้วนะครับลบมาก็ถ่ายอีก ถ่ายอีกเพื่อความ สวยงามเนาะ นกนางแอ่นพี่น้อง แมงภูแมงภู ปกติก็สิเห็น นกมัน นก เป็ดมันมาลอยเล่นอยู่แถวนี้แหละ นะครับ เอาสำหรับ การพามาออกกำลังกาย มื้อนี้เนาะมาเดิน มาเดินออกกำลังกาย อยู่สะพานกลางหนองหาร นะครับ ภูมิทัศน์เพลิดเพลินตา เสน่หาธรรมชาติหนองหาร โบราณสถานบ้านร้อยปี สืบสานงานประเพณีแห่ดาวและจุดเทียน ศูนย์การเรียนคริสตศาสนา งามล้ำค่าสถาปัตยกรรม สวยเลิศล้ำผังเมืองดี สามัคคีเป็นศักดิ์ศรีของชุมชน อันนี้คือความขวัญของบ้านท่าแฮ่ครับ คำขวัญของชาวจังหวัดสกลนครเด้นะครับ ของจังหวัดสกลนครของเราก็คือ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาร แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทยได้เป็นคำขวัญที่เอ่ยถึงหนองหารคือกันนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติ ความสวยงามของหนองหารนะครับพูนเทือกเขาภูพานอยู่ลิบๆทางพุ้นนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ทริปมาออกกำลังกายนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากบ้านคุณอ้วนนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ